สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตเลียนซิ่งนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าก่อนที่เขาจะมาเป็นช่างตัดผมเนี่ยเขาฝึกยังไงกัน และก็เรียนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนภายในร้านทรงไทยกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตเลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป เดี๋ยววันนี้มาดูช่างตั้งนะครับ ตัดผม ตอนนี้จะตัดทรงอันเดอร์คัทนะครับ อันเดอร์คัทนะครับกำลังฝึกอยู่ดูนะครับ ทีนี้แบ่งเสร็จมาดูข้างหลังนะครับ ซ้ายกับขวาเท่ากันหรือเปล่า ดูไหนนี่ นี้ดึงขึ้นไปอีกเอาขึ้นไปอีกนะครับ แบ่งผมสวยแล้วนะครับ
แถวใช่ปะ แม่บอกให้ดัดให้ผมดัดได้แค่แถวตรงกว่าแถวข้างๆที่มันสั้นๆอะ
ตรงเป๊ะ ใช้ได้ หัวนี้ตัดมา2ทรงแล้วนะครับ ตั้งแต่รองทรงต่ำรองทรงกลาง ทรงต่อไปก็จะให้ตัดทรงอันเดอร์คัทเลย ขึ้นทรงนะครับ เอาฟันรองพี่มาไถ
แล้วมีอะไรที่แบบ
ฟันรองนะครับ เวลาเราตัดผมฟันรองมีส่วนสำคัญนะครับ
ว่าพี่
เพราะว่าฟันรองปัตเตอร์เลียนจีนเนี่ยจะ
เรียน
อาจารย์แกบอกว่าถ้าตรงหน้า
คือ ระดับความยาวของแต่ละยี
ก็คือแบบ
คือพี่ก็ไม่มีใช่ไหม
่ห้อแต่ละแบรนด์มันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดเนี่ย เราใช้ปัตเตอร์เลียนจีนราคาถูกจริงนะครับ แต่อยากจะให้มีฟันรองของวอนไว้สักชุดนะครับ
วันแรกอะพี่คิดว่าพี่จะเจอไอ้นู่น
เพราะว่าฟันรองวอนจะเป็นฟันรองที่มีขนาดมาตรฐานและก็
แบบถึงวันแรกมันเป็นแบบ อะไรอย่างเงี้ย หน้าเราอ่ะ
งานหลังจากการตัดก็จะมีข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับ
วันธรรมดาหรืออะไรเงี้ยเขาไปสอบเราใช่ปะ
กับฟันรองของจีน
นั่นแหละคือเขาก็คือไม่ได้วันธรรมดาเราไปฟังก็คือไปเจอวันออกหน่วย
คือพี่เคย ใช่
ไถก่อนค่อยใช้หวีช่วยนะครับ
คือทีนี้พี่ก็
ไถตรงขึ้นไปก่อน
เราส่วนแล้วพี่ก็ดู
ดูกรอบทรงให้เสมอกัน
เคยดูครอบครัวใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออ
ยืนตรงๆนะครับ ไม่ต้องเอียง
ครอบครัวแล้วก็ดูครอบครัวสวนอ่ะ
เวลายืนตัดผมนะครับบุคลิกก็จะสำคัญมากนะครับถ้าเรายืนตัวเอียงตัวโค้งนะครับก้มหน้าเยอะ
สมมติว่าอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย คือเราเคยดูนครปฐมไง คือทางก็คือสมมติว่า มันก็ไกลปกติ
จะไปสิงลูกค้าอย่างนี้ เราก็จะปวดหลังและก็บุคลิกมันก็จะดูไม่ดีด้วยนะครับ
แล้วทีนี้ก็ ดูลักษณะการสอนแล้ว ดูลักษณะการที่แกตัดอะ คือเขาเก่งนะแต่แบบบางทีเราดูคลิปเขาแล้วเราไม่เข้าใจ
ใช่ใช่ เขาเก่งแต่ว่าคือเราดูไม่รู้พูดได้จริงๆไม่รู้อะไร
วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ
มันสายไม่ปรับไปอ่ะ
การเรียน การซ้อมกว่าจะเป็นช่างแต่ละคนนะครับ
ใช่เจอ
แค่นั้นอยู่แล้ว
เออ เจอพี่ก็เลยแบบเออ ไม่รับมาเลยแล้วพี่เจก็ไม่รับ
ไถขึ้นไปก่อน
บอกว่าส่งบอกเลยว่าไปส่งพี่เลย
ช่วงนี้เรายังไปออกหน่วยที่ไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่า ติดโควิดอยู่นะครับ อันตรายนะครับ เราก็ซ้อมกันเองในห้องเรียนนะครับ ผลัดกันซ้อมนะครับ ขึ้นทรงเดี๋ยวตรงนี้ตั้งมานี่ก่อน
มันเป็นไหมด้วยเนาะ
ดูนะครับจะเห็นตรงนี้เป็นขอบ
ลื่นอ่ะเนาะ
ดำตรงนี้คือมุมหน้าผากเราจะต้องเก็บทีนี้มาเวลาตัดสำคัญมากๆนะครับมุมหน้าผากตรงนี้เนี่ยต้องเก็บตลอดนะครับ เนี่ยให้เราไถ
ไม่เป็นไร
เฉียงไปด้าน
ยังร้อนไง
เฉียงขึ้นไปด้านบน อย่างนี้ เก็บมุมหน้าผากไม่งั้นมันจะเหมือนตัดผมไม่เสร็จหรือว่าทำงานไม่เรียบร้อยนะครับ สองฝั่งก็ต้องเก็บเหมือนกันนะครับ เวลาขึ้นทรงพยายามเก็บงานให้เสร็จไปเลยทีเดียวนะครับมุมหน้าผากเก็บให้เรียบร้อย ทั้งสองฝั่ง
พี่จิ๋วว่าถ้าวันหลังหวีก็โทษนะคะ ผมลูกค้าเหนียวมากขอเลขข้าวหวี คิดแล้วว่าเมื่อเช้าเมื่อวานอ่ะเราทำที่ใส่โทรศัพท์ใช่ปะ
ให้ตั้งขึ้นทรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูข้างหลังนะครับข้างหลังเขาทำอะไรกันนะฮะ
เดี๋ยวเลขท้ายโทรศัพท์อะไรบอก 87
เพิ่งออกเพิ่งออก
ทำไมโอออกไปแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวมันก็ออกใหม่ได้ แล้วเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ว่าเอ๊ะมันจะอะไรเกิดขึ้นจริงปะวะ แต่เมื่อวานมันก็เย็นแล้วไงเราก็พยายามไม่ออกไปไหนโอ้ตอนเช้ามาหวีค่ะไปจ้ะ
ข้างหลังก็กำลังฝึกม้วนแกนอยู่นะครับ ม้วนแกนดัดนะครับข้างหลัง3คนก็จะมีพี่เอิร์กบอสและก็พี่จิ๋วนะครับพี่จิ๋วก็ตัดสวยแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวจะถ่ายพี่จิ๋วให้ดูนะครับตอนที่พี่จิ๋วตัด ก็จะเป็นคลิปแยกนะพี่จิ๋วโชว์ฝีมือ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ใช่ตัดสวยคนตัดก็สวย
คนตัดไป
นี่
กดดันไปอีก เดี๋ยว50 บาทจะเลี้ยง โอ้ย
เก็บไว้เป็นข้าวหวีก่อน
ฝึกม้วนแกนนะครับการวางแกนตรงนี้เวลาดัดผมให้ลูกค้าจะได้ทำเป็นนะครับ
มันม้วนยากมากเลยอ่ะ
ดี
ใช่ไหมมันดีใช่ไหม
ใช่ ใต้หัวหุ่นเนี่ยมันผมตรงแบบแล้วก็ดีดด้วย
แกน่าจะมาอะไรนะแก เสาไม่เสา
มันเป็นแบบไหมอ่ะเนาะ
เวลาเราตัดผมนะครับเราไม่ใช่เรียนตัดผมอย่างเดียวนะครับก็คือเราจะเรียนดัดเรียนทำสีปิดผมขาวเรียนสระด้วยนะครับ คือทำทุกอย่าง พยายามเป็นให้เยอะที่สุดนะครับเวลาออกไปอยู่ร้านไปเป็นช่างเนี่ยเราจะได้มีวิชาติดตัวไปทำมาหากินนะครับ
เสีย
ไม่ใช่แค่ตัดอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะสอนแล้วก็เทรนให้ทุกๆอย่างที่ผมรู้นะครับผมก็จะพยายาม
เสร็จปุ๊บแล้วม้วนนี้แล้วด้วยอ่ะ แล้วกว่าจะม้วนได้อ่ะ
ให้คนที่เขามาเรียนเนี่ยได้เยอะที่สุดได้วิชาความรู้ไปจากผมให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อจะได้เอาตัวรอดได้ไปหาเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
เอาสีนี้ตั้งแต่เริ่มสีนั้นแรก
ด้านหลังก็จะเป็นซ้อมม้วนแกนนะครับ ม้วนแกนผม ก็จะเป็นเรื่องของซาลอนเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับไม่ใช่แค่ Barber อย่างเดียวคือเราจะต้องทำงานควบคู่กันได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ลูกค้าผู้ชายส่วนใหญ่นะครับสำหรับคนที่ผมดีดผมชี้เนี่ยเขาก็หาที่อย่างพวกดัด volume อะไรอย่างเงี้ยดัดฟอยล์นะครับก็ต้องทำเป็นเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้นะครับ
ให้แบบ
ตัดง่ายเท่ๆบ้าง
ฝั่งนี้ช่างตั้งนะครับ ขึ้นทรงเสร็จแล้วนะ สวยเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ขึ้นทรงอันเดอร์คัท
ช่างตั้งยา
นี่ก็ <laughs> ใกล้จะคลอดอีกหนึ่งคนนะครับ ใกล้จะคลอดเดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งก็เดี๋ยวจะ
ต้องเอา
ให้ฝึกงานนะครับ
อะไรไว้เอง
ลงร้านเดี๋ยวก็ลงร้านแล้วนะครับ
เพราะว่าเขาก็มาบอกเราก่อนสงกรานต์แล้วทีนี้เราก็ไม่มีเวลาโดนเช็คใช่เราก็บอกเขาแล้วว่าเออเราไม่โดนตามนะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็โอเค แต่เขาไม่บอกเราบอกว่า
ดูจอนนะครับ รอยกัน ก็คือเรากันตั้งแต่รองทรงต่ำแล้วนะ อันนี้ เพราะฉะนั้น ก็จะโค้งจะต้องสวยอย่างนี้นะครับ เวลากันจร
เรื่องม้วนๆเนี่ยทำไมบอสแม่คล่องจริง
ขึ้นทรงเสร็จ ทำไงต่อ
ก็กลับไปบ้านดัดให้แม่สวย
1.5
ๆเนาะเอ๊
เลย
ไม่ใช่
ะอย่างแรง
เก็บขอบก่อน ถอดฟันรองออก
ยืดด้วยดัดด้วยยืดให้หลานดัดให้แม่
ใช้หวีใหญ่เก็บขอบนะครับ เก็บขอบผมให้เรียบร้อย
สองวันโอ้
อะไรเนี่ย
ไอ้3 ทุ่มเสร็จตี 3ไอ้เก้าอี้เนี่ย
เหนื่อย ว่าจะอยากตัวทั้งวัน
แล้วแพงแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมถึง
เพราะว่า ทำแล้วมันก็ได้แค่อันเดียว คนเดียวเลยวันนั้นทั้งวัน
คือจบคนเดียว
ไอ้ยิ่งงานยืดน่ะคนเดียวทั้งวัน
อย่าไปว่าเขาแพงเลย
ไม่ต้องไปรับคนอื่น เดี๋ยวก็มารีดเดี๋ยวก็มาอะไรของเขาอีกเนาะลงน้ำยาแล้วก็
เนี่ยพอได้อันนี้แล้วอันนี้ก็ลุยลุย
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะให้ทุกคนดูช่างตั้งตัดจนเสร็จเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนตัดรองทรงต่ำรองทรงกลางให้ดูนะครับ ก็มาถ่ายตอนช่วงตัดทรงอันเดอร์คัทนี่แหละก็จะเป็นทรงแฟชั่นนะครับ
ยังบอกว่าต้องหาโปรเลย
ยืนตรงๆนะครับ ไม่ต้องก้มเยอะ ไม่ต้องสิงลูกค้า <laughs>
จริง
ช่างก็ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น
เด็กก็ลองทรงต่ำ
โดนตัดคืนไปแล้ว
พอมีคนมาถ่ายนี่ยิ่งตื่นเต้นไปกันใหญ่
เอาก็อย่าง
นายแบบดีครับโรงเรียน
<laughs>
นายแบบก็ดีช่างตัดก็ดี
เก่งเลยนะ
อยู่ร้านกูบล็อกเลยนะ
อยู่มาปุ๊บไปตัดมามันจะคัดอย่างเดียวเลย ไม่มี
ส่วนหนึ่งนะครับในการทำงานก็คือเรื่องหวีและก็ฟันรองนะครับ หวีและก็ฟันรองเนี่ยเวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้ว คือมันได้ใช้ทั้งสองอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นทั้งหวีและก็ฟันรองนะครับ เราจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องทำเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเขาทำมาให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ทั้งเรื่องฟันรองแล้วก็หวี คือแต่ละอย่างก็จะมีความสำคัญและก็หน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกให้คล่องทั้งสองอย่าง
หมู่บ้านนะใช่ปะ หมู่บ้าน
ครับ เรียนที่บอก
อ๋อ
ที่แบบ สงสารเขามากเลยที่เราดูคลิปของเขาอยู่นะ
ก่อนยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าครูว่าครูใช่ใช่เพราะว่า
ใช่แล้วเราก็ไถขึ้นไปสุดๆเลย
ถ้าสมมติว่าเราตัดผมลูกค้าแล้วรู้สึกว่าไม่ไว้ใจลูกค้าแล้วตัดผมลูกค้าแล้วมีความสงสัยไม่มีทางที่ว่าครูอยู่กับเรา คือบางทีลูกค้าอาจจะ
ถ้าคือแบบ เราพูดจะไปแล้วอ่ะ
ต่อไปก็เป็นเบอร์ 1.5 นะครับ
ตัดอยู่ตลาดนัดโดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัดตลาดแล้วทีนี้ไอ้คนข้างๆเอาแบบนี้
1.5 ช่างตั้งนี่เรียนได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ
ตายแล้วกู
1 เดือน
ยังงงอยู่เลยว่ะ
เรียนคอร์ส 2 เดือนนะครับ
ไอ้คนที่แบบมาทีหลังน่ะ
1 เดือนก็ถือว่า
บอกเอาแบบนี้
ตัดได้เยอะพอสมควรนะครับ
รู้ไหมว่ากว่ากูจะรอดมาได้เนี่ยกว่าวันนี้กูจะรอด ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่ก่อน
ไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนด้วยนะครับทุกขั้นตอน
ลงมาดูร้านยังไม่รู้อะไร แบบนี้ อย่างนี้อยู่เนาะ ข้างบนมันไม่ต้องตัดเยอะไงเพราะมันไม่ยาว
เผยหน้าปัตเตอร์เลียนนะครับ สำคัญมากเวลาที่เราไถเชื่อมเบอร์ฟันรองที่มันมีขนาดที่เล็กลงหรือว่าตัดผมสั้นลงด้านล่างนะครับจะต้องเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับฐานทรงเบอร์
ก่อนแบบ แต่ก็ไม่ถึงกับไม่โตอะไรอย่างเงี้ยแต่มัน
2ที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ
แต่ตอนนี้ฉายาแบบเจี๊ยบห้าหัว
ถ้าเราไม่เผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมนะครับหลังจากไถเบอร์
ได้ห้าหัวแล้วก็พอ
1.5 หรือว่าเบอร์ 1 เสร็จ แนวผมจะเป็นชั้นนะครับก็คือจะเป็นชั้นเป็นขอบอยู่จะไม่เชื่อมต่อกันนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเผยหน้าปัตเตอร์เลียนทุกขั้นตอนนะครับไถไปทางขวาให้เผยหน้าให้ใช้มุมด้านขวาแนบนะครับ
คือกำลังหายไปแล้วนะ เจ๊เจ๊เจ๊
ไถไปทางซ้ายให้ใช้มุมซ้ายแนบนะครับ
คือก็หัวแรกเปิดไม่สวยแล้วไง
ใช่ใช่
แล้วส่วนมากจะเป็นหัวแรกจะไม่ค่อยนี่ไง
หัวแรกก็เปิดไม่สวยแล้วไง
แต่ถ้าได้ขึ้นโต๊ะแล้วหัวแรกอาจจะไม่แต่หัวต่อหัวอาจจะเริ่มสวยขึ้นเพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วไง แต่ว่าวันนี้มัน ทำร่องไปแล้วไงมัน ก็เอ๊ะ หัวแรกเรารู้
ใช้มุมแนบแล้วไถขึ้นไป
หน้าหัว เขาก็เสีย ก็แบบพอหลังๆถ้าเกิดว่าชอบแบบ
เวลาไถก็ต้องดูสีผมลูกค้าไปด้วยนะครับ ว่ากลืนหรือเปล่า จุดไหนที่มันเป็นดำๆหรือว่าสียังเข้มอยู่ก็ต้องย้ำหน่อยนะครับ ใช้มุมปัตเตอร์เลียนเข้าไปเก็บนะครับ ในจุดที่มันสูงกว่าแนว guideline ที่เราต้องการไถอย่างเช่นเบอร์ 1.5 อยู่กึ่งกลางระหว่างตีนผมและก็ขอบผม
แต่ เรารู้คำตอบ
นะครับ
เรา
แนวผมที่มันสูงกว่านั้น หรือจุดที่เป็นหลุมเนี่ย
อ่า
ก็ต้องตะแคงปัตเตอร์เลียนเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วเข้าไปเก็บทะแยงเก็บไปเรื่อยๆนะครับ
อะไรเงี้ย
จนกว่าแนวผมเนี่ยสีจะจางลง
ที่ยอมรับนะคือแบบว่า คือประกบอะไรเขาก็อธิบายภาษาจีนแบบ คืออะไรวะแต่ก่อนนี่แบบตายไม่รู้เรื่องนะไอ้ เป็นชื่อเรียนมา
ตรงนี้ที่เป็นหลุมทุกคนเห็นไหม
เรีย
ตะแคงปัตเตอร์เลียนเบอร์ 1.5 นะครับ ขึ้นไปเก็บ
ขาขึ้นไม่ใช่ ขาขึ้น
ตรงนี้ เราเหลือไว้ทำไมดำๆเนี่ย
ความจริงฝั่งนี้มันต้องเป็นแบบ
เวลาไถเอาหน้าฟันแนบตั้งแต่ตีนผมนะครับอย่าเอาท้องแนบ
หนูไม่หนูแค่แบบแค่ผมแค่นี้แค่นิดหน่อยอย่างเงี้ยแล้วบอกว่า
ทีนี้มาดูด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นว่า
เราจะเลี่ยงการเฟดเราเฟดไม่เก่งอะตอนนั้นอะ
ตรงนี้ดำไหม ตรงนี้ต้องทะแยงเก็บนะครับ
แต่ว่า
ใช้เบอร์ 1.5 นี่แหละทะแยงขึ้นไป
พี่ก็ใส่1.5เลย
อ่ะ
พี่เอาหนึ่งสไลด์ออก
ไม่ต้องให้ลูกค้าเอียงนะครับ เรานี่แหละไม่ต้องไปจับหัวลูกค้าไว้ปล่อย
ได้นะพี่เอา1.5
เออ1.5จะยาวไม่มีอ่ะ
อย่าให้หัวลูกค้าโยกเวลาทำงานมือต้องเบานะครับ มือเบาใจเย็นค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ
ผมหนักแบบพี่มาเลยจ้า
ตัดไปด้วยดูไปด้วยว่าสีเนี่ยกลืนหรือยัง
แต่เข้าใจว่าคนเนี้ยที่อยู่แล้วไว้หัว
คนชื่อแม่มาเปล่า
ไม่ใช่
มันจะสวยอยู่สามแกนแรกเนาะ
อ่ะใช่ถูกต้อง
<laughs> อันนี้ก็เริ่มหลุดแล้ว
หลังๆไม่ได้ หลังๆมาผมมันสั้นไง
เออ
มันจะได้อยู่สามแกนแรก
เนี่ยแล้วมันเบรด้วย
อันนี้ก็หลุดแล้วเนี่ย
เอาเท่าที่ได้นะครับ เท่าที่ได้
เขาบอกเอาเท่าที่ได้
เขาไม่ได้บอกเราใช่ไหม
ส่วนตรงไหนที่
เขาบอกเอาเท่าที่ได้
มันเก็บไม่ได้
ไม่ใช่เราอ่ะ
เราใช้กรรไกรฟันปลากับหวีมาไล่เก็บนะครับ
เขาไม่ได้บอกเรา
บริเวณด้านข้างตรงนี้ใช้กรรไกรฟันปลาไล่เก็บได้ อย่างเช่นตรงนี้จุดดำตรงนี้นะครับ เก็บได้
โอ้โห
ใช้ฟันปลามาเก็บ
วันนั้น เอาวะ
ที่ มันต้องใช้ถุงมือหมออ่ะ
ใช่หรือเปล่าวะเหรอ
มันจับไม่ติด
เพราะว่าถ้าถุงมือนี้มันไม่เรียบกับมือ
มันไม่ติดกับมือใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าถุงมือหมอมันซึมไหม
ไม่จริง
เหรอ
ต้องเอาตัวที่แบบมันไม่ใหญ่จนเกินไปอ่ะแต่พอดีมืออะ
ต้องเอาที่มันพอดีมืออะพี่มันจะมีไซส์อยู่อะ
ไซส์ไหนอะ XL หรือเปล่า
โอ้
<laughs>
พอแล้ว